สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมก็มาอยู่ที่ขายไก่ของผมอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ทีเนี้ย นะฮะ พอดีมีลุงเข้ามาขายหมากบัวหรือว่า เมล็ดดอกบัวนี่แหละเห็นไหม นี่เป็นแบบนี้ เขาบอกว่าแกะกินข้างในนะครับแล้วก็มันอร่อยนะครับ กล่องหนึ่งนี่โอ้โหเขาขายถูกมากเลยนะครับ10 บาทเอง แล้วก็เขาบอกว่าเนี่ยนะกินแก้โรคหัวใจคนที่เป็นโรคหัวใจก็อาจจะไปเสริมสร้างให้โรคหัวใจเนี่ยเบาบางลงได้นะ แล้วก็ใครที่เป็นโรคความดันก็อันนี้ก็อาจจะไปช่วย นะให้เราเป็นโรคความดันน้อยลงนะครับ ผมก็เพิ่งจะกินครั้งแรกนะครับแล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่า จะอร่อยหรือเปล่านะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้แหละผมจะพาเพื่อนๆทุกคนเรามากินกันนะเป็นเม็ดเม็ดข้างในเนี่ยเราต้องแกะตรงนี้ออกเนี่ย เห็นไหม เราต้องแกะนี้ออกนะเนี่ย โอเคเรามาแกะออกดูนะ ผมก็เพิ่งกินเหมือนกันนะครับ อ๋อข้างในนี้เป็นเม็ดโอ้ข้างในนี้เป็นเม็ดอย่างนี้นะนี่ เป็นเม็ดแบบนี้เลย นะเดี๋ยวลองแกะ2 เม็ดเนี่ย แกะเอามาให้ดูเนี่ย2 เม็ดโอ้เม็ดบัวนะ อันนี้คือเขาเรียกว่าหมากบัวหรือว่า ไอ้ ดอกบัวที่มันเก็บเม็ดมันอยู่ข้างในอ่ะนะ เม็ดดอกบัวนั่นแหละนะ นะ ก็ ลุงเข้ามาขายนะผมก็ช่วยเขาซื้อนะครับแล้วก็ แบบนี้เขาก็ ขายพวงละ10 บาทผมก็ช่วยเขาซื้อเนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูนะผมก็ไม่เคยกินเหมือนกัน นะดูแบบนี้นะ เนี่ย แกะดิอ๋อข้างในเป็นเม็ดสีขาวๆแบบนี้นี่ ข้างในเป็นเม็ดสีขาวแบบนี้นะ เราดูซิ ข้างในเป็นเม็ดสีขาวๆนะ เราก็แบบนี้ นะครับเราแกะอีกเม็ดหนึ่งก่อน เอาให้เป็น2 เม็ด แกะ2 เม็ดโอ้ แข็งนิดนึงนะครับ ผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันไอ้หมากบัวหรือเมล็ดบัวเนี่ย ผมก็ไม่เคยกิน นะ ได้2 เม็ดนะ2 เม็ด เพราะฉะนั้นผมจะกินดูนะครับ ออกมันๆเหมือนอ๋อมันเหมือนอย่างกับว่า รสชาตินี่คือเหมือน ออกมันๆเหมือนอย่างกับถั่วดินอ่ะ นะถั่วดิน หรือถั่วลิสงอ่ะที่เราปลูกอยู่กับ ไร่แล้วก็ทีนี้เราไปขุดตอนที่มันยัง ไม่แก่นะหรือว่าเราเอาออกมาจากดินปุ๊บยันสดๆอยู่แล้วก็เรากิน เมล็ดถั่วดินอ่ะรสชาติจะเป็นแบบนั้น นะแต่จะไม่มันเท่า เมล็ดถั่วดินนะครับนะอร่อยมากเลยเนี่ยอร่อยอร่อย เพิ่งรู้ครับเพิ่งเคยกินอันนี้คือ เมล็ด บัว ใครที่ยังไม่เคยกินก็ ไปซื้อเลาะลองกินดูนะครับอร่อยดีอร่อยดีแค่10 บาทเองนะครับอร่อยมาก เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าผมไม่เคยกินอะไรผมก็จะมาทำให้เพื่อนๆทุกคนดูใหม่นะครับ นะคลิปนี้ก็ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะแล้วก็ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปต่อๆไปนะครับนะผมไม่เคยกินผมก็ว่าเป็นเรื่องแปลกวันนี้ผมกิน ก็โอเคเลยนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ